พี่
สวัสดีครับ
หยอกเล่น
ทำไมหน้าผมมันติ่มจังวะพี่
ไม่งงเลยไหม คือแบบไม่เชื่อ
แล้วพอ
ผมผมเริ่มยาวแล้ว
ไม่โชว์
พอต้ามาปั๊บเราก็ปิดไลฟ์เลย
น้องกี่โชว์
อะไรนะ
พี่เหรอ
พอชีต้ามาปั๊บเราก็ปิดไลฟ์เลย
เฮ้ยรู้ได้ไงเก่งวะ
แน่นอน
ก็พอได้ยิน
ห้าหมื่นคนสวัสดีครับ
พอ
สวัสดีห้าหมื่นคนครับ
สี่หมื่นเฮ้ยมันมันต้องเพิ่มขึ้นดิหกแล้วครับ
นี่ใส่แว่นมาด้วย
สวัสดีหกหกหมื่นคนครับ
จากโล
ชีต้า
ปิดเฮ้ยพี่ตามาปิด
พี่ต้ามาปิดไลฟ์ ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่
โอ้ไลฟ์อยู่แล้ว
อ้าว
เอา
เอา
เอ้าทำไมพูดอย่างเงี้ย
เอา
เออทำไมพี่ว่าพี่ชายผมอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
จริง
ทำไมต้องไลฟ์อ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
สวัสดีครับทุกคนโฮย
ไปไหน
เอาเออเอาข้าวให้พี่ดู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ข้าวไหมจ๊ะ
ที่มา
เฮ้ยชีต้า
เฮ้ยชีต้า Official
Official พี่ต้าเข้ามาได้ไงวะพี่
account นี้เอาใหญ่แล้ว
เออพี่ตาเนี่ยเข้ามาเองเนี่ยเอ้ยเดี๋ยว้
เฮ ยพี่ตา
เดี๋ยว เอาข้าวมันไก่ออกไปข้างในดิ
อยากกินข้าวมันไก่อะ
พี่ก็วางทับไว้ก่อนไง
วางไว้เย่ผมไม่ได้กินข้าวมันไก่
นี่ไงพี่แฟงไงนี่ต้องวุ่นวายหน่อยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
พี่วางไว้บนนี้แหละ
เอากลับไป
ข้าวมันไก่
วางไว้บนนี้แหละวางไว้บนนี้แหละ
น้ำดื่มฮาเลมเชคครับน้ำดื่มฮาเลมเชค
ไม่ใช่มันเป็น แบ็คฮาเลมเชค
โอ้แน่
ไหนคุณฮาเลมเชคเนี่ยน้ำดื่มฮาเลมเชคครับน้ำดื่มฮาเลมเชค
ขอกินหน่อยดิ
วันนี้พี่แก้มมาด้วยนะ
แก้มไหนครับ
อ๋อเหรอ
เอ อาร์
ว้าวพี่แก้ม
พี่แก้มเหรอ
เต้นมาเต้นด้วยใช่ไหมพี่แก้ม โชว์ไหนเนี่ยพี่แก้ม โชว์พิเศษ
โชว์
โชว์พิเศษ
หิวเลย กินอะไรข้าวมันไก่ครับ
เป็นเช้าที่สดใสสุด
จริงพี่ต้ามาปุ๊บวุ่นวายเลย
จริง
ๆเก่งมากโอ้
เขาเขียนมาเขา
เก่งมาก
เขาเขียน
เขียนมาเขาเขียนมา
เขาเขียนนะดูไหม
เนี่ย
เอ้ายังไม่ได้บอกเลยว่าเขาเขียนไม่เขียน
ชีต้ามาปุ๊บวุ่นวายเลย
นี่แหละโลกเรามันจะสดใสเพราะมีพี่ต้า ใช่ไหมโมนา
ไม่จริง
ใช่ ทำทั้งวัน
ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง
โมนาพูดว่าอะไรนะ
โมนาบอกใสทั้งวัน
หอม
เอาครับ
ใส่
ฉันดีใจที่ทุกคนอยู่ที่นี่
อันนี้อันนี้เขาน่าจะเป็นนี่ปะหมายถึงว่าแบบเป็นชาว
ไม่
เป็นไร
ต่างชาติหรือเปล่า
อืม
เราก็ไปทันสเลนมา
เราต้องทำเด็กคุยกับเขาเลย
อ่ะเอาเลย ฉันก็ดีใจเหมือนกันที่คุณมาอยู่ในไลฟ์นี่ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ฉันก็ดีเหมือนกันที่คุณอยู่ในการถ่ายทอดสด
หรอ
เออ
มันจะไม่ใช้คำว่าอะไร
เอ้ย น้อยวะ
ถามอีกครั้ง
พูดว่า
พูดได้แค่ครั้งเดียวแล้วจะไม่เฉลยเลย
เทียม
T E M O
ไปหาไปถามคนอื่นนะฮะ
เตียโม
เทียม
เตียโม
เกือบถูก
อ๋อยี่สิบเจ็ด
พี่แฟนถอดหมวกห้าสิบถอดไม่ได้
ไม่บอก เดาเองก็บอกเกือบถูก
เออ
ถอดไม่ได้
พี่ซี
ก็บอกเกือบถูกแล้วไงเดาเอง
สวัสดีครับพี่ซี
ใบให้ก็เกือบถูกก็
พี่ซี
มี
เดาเอง
มาทำผมเหรอ
คนจะไลฟ์กับเราอะ
ใครอ่ะ
ไปละ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีละ
ไอ้ป๋อช่วย
เนี่ยมีอีกแล้วดูดิ
ไอ้ป๋อ
ไอ้ปอบมันมาแซวแล้วมันก็หายไปไม่ไม่มาไม่มี
ไอ้บอกมาแซวเราเมื่อกี้
ไปถามเขา
ไม่ไม่มันแซวมาครับพี่แอก
ฉันยิ่งหนักเลย ยิ่งหนักเลย
คิดถึงมากคิดถึงความวุ่นวาย สุดๆพี่ใส่หมวกน่ารักมากฉันแน่นอนเลย
นิดหน่อย
ฉันแหละฉันโชชัว
หน้าเป็นหุ่นยนต์ตอนแรกอะไม่ได้หน้าเป็น
ที่ ที่แน่
ฉันแน่ๆ
คนเลยนะ เดี๋ยวว่าแต่ทำหน้า
ที่จำไม่ได้
สวัสดีคนดูทั้งเจ็ดแสนแปดเจ็ดแสนหกนะครับ
เลยเป็นหุ่นยนต์
หกพันเจ็ดหรือเปล่า
คือถ้าเธอเอา account เธอมา ถ่ายไลฟ์ด้วยมันจะเยอะ
แต่มันเสียงมันจะตีกัน
แต่เราแต่เราแต่เราไม่ได้ต้องการให้คนเยอะ
ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่
เนี่ยมันจะต้อง
ทำไม
ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
วุ่นวาย เนี่ยมันจะไม่ต้องมันจะอ้อมไม่ได้เลย
ข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ข้าวมันไก่นะครับนี่ข้าวมันไก่นะครับ
แล้วมันกินกล่องบนไม่ได้ด้วย
อันนี้มันเป็นหนังน้อยกว่า
ไม่แล้วทำไมพี่ไม่เอาไว้ที่ตัวเองตั้งแต่แรกพี่จะวางไว้ที่ผมทำไม
เออว่ะ
จริงผมมาชอบหนังเยอะ
ผมไม่ชอบหนังเหมือนกันแบบบางทีเป็นเพลงก็ชอบ
ๆเออ
ซซีรีส์อะไรอย่างงี้ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ก็ได้อยู่เหมือนกัน
ชีต้าไม่เอาช้อนมาให้เหรอเอาไม่อยู่ในนี้
มีมีมีอยู่แล้ว
ที่ถึงเท่าโลกเลยรู้ไหม
โลกไหนอ่ะมีหลายโลกอ่ะ
อืมโลก
โรคภัยไข้เจ็บ
หมอมันกวนแต่เช้าเลย
อุ้ย
ผมอยากไปบับทอล์กอะ
มันไม่มีแล้วปะ
บับทอล์กมันเอาบับทอล์กมันไม่มีหรอพี่ตา
มันมันปิด season ไปแล้วปะ
มันเริ่มซีซั่นใหม่อะ
ใช่ไม่มีเหตุผลเรามีความสุขในที่ของเราเองใส่แว่น
ตีกันตีกันอยู่ข้างคนชนะ
ไม่รู้อุ้ย
เรามันสามรุมหนึ่งอยู่แล้ว
สามรุมหนึ่ง เราจำนวนคนเยอะกว่า
อยากเห็นหน้าหมอเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวไปโรงพยาบาลครับ
แหมเล่นใหญ่เลย
ก็จริงนะพูดถูก
นอนพอใช่ใช่ปะเนี่ย
มีโลกหลายใบเหรอเราโอ้ยใบเดียวก็พอแล้ว
ฟังเสียง ใช่ใบเดียวก็คือหมวก ที่มีตอนนี้
ใช่
งงอะดิ งงเหมือนกัน
อะไร
ใส่เยอะเกิน น้ำจิ้ม
แม็กทำอะไร
ตายละ
มาวินอยู่ไหนวะ
ไม่เป็นไร
เออมาวินไปไหน
ปล่อยมาวินมาวินซ้อมโชว์อีกอันนึง
ถ้ามาวินมาลงแน่นอนไลฟ์
ไม่ลม
ปวดหัว
จริง
ลงแน่นอน
ปิดไลฟ์เลย
จริง
แนะนำมาวินให้ทุกคนรู้จักบอกว่าตัวเด็ดเลยในทีมในทีมเรา
วันนี้มีใครมาบ้างไหม
ตัวเด็ดเลยเนี่ยมาวิน
ผมมาพี่
เธอมาปะ
คิดอยู่
เดี๋ยวผมกลับแล้ว
เดี๋ยวฉันกลับละ
อืม
เจอกัน
เดี๋ยวว่าจะลงแบบพอขึ้นบนเวทีก็ลงเลย
พี่มีเน็ตไหมขอยืมหน่อย
มาแล้ว
ยืมเน็ตเหรอ
มายืมเน็ต
แล้วเมื่อวานมาลุมพี่ทำไม
เอาเน็ตเหรอครับ เอาเน็ตพี่อู๋เปิดเน็ตให้น้องหน่อย
ตอนนั้นช่วยพี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ยืมที่ชาร์จ
เน็ตพี่ไม่ เน็ตพี่เหลือสองอ่ะ
โอเค
ให้มีทางของพี่
เดี๋ยวให้พี่ต่างเปิดให้
เน็ตพี่เหลือสอง
มานี่มามามาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมให้ยืมที่ชาร์จ เดี๋ยวผมให้ยืม power bank
พี่มี power bank ไม่มีที่ชาร์จ
เหมือนเป็นพี่เลี้ยงเด็กเหรอห้องเนี้ย
ใช่
ห้องนี้เหมือน
เดี๋ยวให้สิบบาท
น้องให้ตั้งสิบบาท
เออแค่สิบบาทด้วย
อุ้ยแจมินมาดู
พี่ให้เน็ตได้แค่
สมูทตี้สมูทตี้สมูทตี้
สิบเมก
คอนเนจิวะ
โอเค เดี๋ยวให้สิบบาท
สบายดี
ให้เลยให้เลยด้วย
สบายดีบอก
เดี๋ยวผมให้ยี่สิบบาท เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้สาม
เขามาเข้ามาดูเนาะ
ผมว่าคนยังคนยังไม่ตื่นไหมเพราะปกติเวลานี้ก็ยังไม่ตื่น
สามสิบบาท ผมให้สี่สิบบาท
เราก็ไม่ตื่นนะวันนี้วันเสาร์ด้วย
อืม
อ่ะพี่ สิบบาทพี่
ให้กล้อง
เอ้ยซันนี่
นี่
โอ้ยน้องให้สิบบาท
ให้จริงเหรอ
จริงเอาเลย
มาถ้าน้องก็ให้
พี่เอาไหม
เก็บไปซื้อน้ำให้น้อง
อ่า
เอาไปเลยเอาไปเลย
เอามา
อันนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งนี่แม็กมานี่ก่อน
ถ่ายตังค์น้อง
แม็กมานี่
แม็กมาอยู่ไหนกล้องหน่อย
เข้ากล้องก่อนหวัดหวัดดีก่อน
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
น้องแม็กนะที่ชื่อน้องแม็ก
น่ารักอะ
เมื่อกี้ใครเอาตังค์มาให้พี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา
จะเอาเน็ตไหมเนี่ย
เอาเอาเน่
เธออย่าทำตัวเหมือนร้านเน็ตเด้อ
ต่อชั่วโมงอะ
เหมือนมีเด็กที่แบบมาจ่ายค่าเน็ตแล้วก็ให้เน็ต
จริงต่อชั่วโมงเหรอ
ได้ถึงสิบเอ็ดโมงอะ เที่ยงมาต่อใหม่
พี่พี่ให้ถึงแค่เที่ยงเท่านั้นแล้วเดี๋ยวเนาะ
หมดเวลาเที่ยงมาต้องต่อใหม่
พี่ลินดาสวัสดีครับ
ต่อแล้วนี่ใช่ไหม
Yes.
ดูสิ
Yes.
เล่นเกมเหรอ
Yes ไหม
เขาบอกหมอรวยแล้ววันนี้
จริงไปซื้อ
ซื้อเต่าบินได้แก้วหนึ่ง
ต่อบอ
พี่รหัสอะไร
น้องยังไม่ได้รหัสพี่อีกเหรอ
อันไหนอะ
มาน้อง
หาไม่เจอ
กลับบ้านไปวันนี้พี่ไม่เหลือเน็ตใช้แน่พี่ตัง ว้า
ไอเราเรามีเน็ตได้อยู่ เอาไป
เข้าใจเรื่องป่ะทุกคน เขาบอกเราเป็นมิตรอ่ะ
เป็นมิตรอะมิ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 จ่ายที่
จริง เชื่อหละวุ่นวายจริง จริง
เน็ตสิบบาทจริงมันจริงเราจ่ายค่าเน็ตแพงกว่าสิบบาทเว้ย
ใช่
สามจียังเล่นได้แต่ไม่มี
พี่ต้ามาแบบ มาเอ็นหน่อยดิพี่
ไม่ entertain หน่อยเร็ว เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วเร็ว
กินข้าวกันเลยโอ้โห
เฮ้ยหน่อยว่ะชีต้าไม่ entertain เลย
โอ้คนอยู่ตั้งสามคนเนี่ยชวนดิชวนชวนชวนวันนี้ดิ
อะไร บัตรมันหมดแล้ว
เนี่ยโมโมนา
ผมยังไม่มีบัตรเลยพี่
โมนามา
ผมยังเข้าโชว์ไม่ได้ตอนนี้
เนี่ยโมนามาเร็วมา
พี่แฟงมาตอนเน็ตผมทำไม
มาทักทายคนดูเร็ว
คนดู
โอนาพูดว่า รักเอา ไม่เอา
ไม่เอาเฉย
บอกแล้วว่าห้องนี้มีแต่เด็ก
เด็กเขาปวดหัว
ไปไปไปบูธบูธบูธเขาบอกว่ามีคนไปวันนี้มีคนมา มาเจอกันได้ครับ มีอะไรทักหาชีต้านะทุกคน
จริง
ตายแล้ว
ถ้าหา account ชีต้า Official อ่ะ
ไม่ใช่ทักหาชีต้าปิติพัฒน์อะ
ไม่มีที่ร่างมีหรอมีแต่ C S สาม สาม T สี่ S S
ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย
ในนั้นไงในนั้นไงในในเอ็กอะ พี่ต้าเมื่อคืนพี่ร้องเพลงอะไรตอนตีสอง
รอฉันยังรอเธออยู่ หากไม่รู้เธอเป็นอย่างไร
เจอกันครับ